ยินดีต้อนรับสู่ช่องของโค้ชพี่นัทนะคะ ก็วันนี้มาเรื่อง mindset บวกบวกอีกเหมือนเดิมนะคะ มาในหัวข้อที่เรื่องว่าความคิด คุณรู้ไหมว่าความคิดของคนเรา มันมีพลังมากเลย มันสามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้มีผลลัพธ์ได้ตามสิ่งที่คุณคิดได้จริงๆนะคะ วันนี้คุณคิดอะไรอยู่ มันส่งผลต่อการกระทำ แล้วการกระทำนั้นก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นควรจะรักษาความคิดที่ดีๆไว้ mindset บวกบวกไว้กับ ตัวคุณเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้คุณเสริมสร้างอุปนิสัยที่จะให้ความคิดของเรา มีความคิดบวก มีความคิดที่ดี เสริมสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ออกมามีผลลัพธ์เชิงบวกกันหรือยังคะ วันนี้โค้ชก็เป็นกำลังใจเลยนะ เพราะว่าวันนี้เรารู้อยู่ว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยากจะให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่บางครั้งเราก็หลงลืมไปคิดในแง่ลบซะนะคะ ดังนั้นวันนี้ให้เราฝึกที่จะคิดในเชิงบวก มันเป็นการที่ต้องฝึกฝนเลยนะ เพราะว่าสังเกตไหมคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาคิดลบจะเร็วมากเลยนะคะ อะไรมาลบเนี่ยเรารับได้เร็วๆเนาะ แต่พอเวลาเราคิดบวกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะ ดังนั้นวันนี้เวลาเรามีอะไรมาปะทะความคิดเรา เราควรจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นด้วยเชิงบวกนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นการขัดแย้งกับอารมณ์ความรู้สึก แต่นั่นก็คือเป็นการฝึกฝนจริงๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้คุณขับรถอยู่โดนรถปาดหน้า อารมณ์มาแล้วเนาะ จริงไหม อยากจะเปิดประตูออกไปหาเรื่องเลย แต่วันนี้ถ้าความคิดคุณเป็นเชิงบวก คุณจะรู้จัก ระมัดระวังความคิดแล้วก็ให้อภัยได้ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรที่เกิดจากอารมณ์นะ มันจะส่งผลต่อ ชีวิตเราเช่นกันนะคะ ดังนั้นวันนี้ควบคุมความคิด ระมัดระวังพฤติกรรม แล้วก็มันจะส่งผลต่อผลลัพธ์ของเราแน่นอน ดังนั้นคิดบวก ทำบวก ส่งผลให้ชีวิตเรา มีการกระทำที่เป็นบวกแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เสริมสร้างพัฒนาความคิดเราในเชิงบวก แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจแน่นอน แต่ต้องฝึกฝนนะคะ มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆแน่นอนนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆจะมาแบ่งปันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ